กำลังบานเต็มเลยแบบนี้เด็ก ไม่อยู่ หลายกอ
ตอนนี้คณะครูโรงเรียนโนนสูงที่นี้ครับหมวดสังคมศึกษานะครับกลุ่มสังคมก็ได้มาเยี่ยมชมเอ่อเขาเรียกบริเวณที่ เอ่อ
เอออะไรเนาะ
เผาศพ ของหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับที่
นี่เหรอ
จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ผมก็ติดตามมาด้วยนะครับคณิตศาสตร์นะครับ ครับเราก็มาประมาณยี่สิบกว่าชีวิตนะครับประมาณยี่สิบชีวิตนะครับ ทุกท่านกำลังหันครับ อ่าถ่ายรูปหนึ่งภาพครับ ขอกล้องสวยๆหนึ่งใบครับ
กล้องคุณนายวะ
เอาถ่ายครับคนคนอื่นเขาคอยครับ
นั่งนั่ง
มองเห็นบ้างไหม
พอพอขยับมา
มองเห็น
โอเค นะคะ หนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม
ไอพิมพ์แกจะเห็นรูปของเขา
ไม่เป็นไรหนูชอบเห็นรูปหนูมากกว่ารูป
แหมตั้งแต่เห็นรูปเขาถ่ายรูปอันนั้นแหละไม่กล้านี่นะเข้าเข้าเข้ากล้องนะกลัวเขาจะเรียนแบบแต่ว่า
มาไปเรียนแค่สาม
มันมาเดี๋ยว ปีก็ซอย